และในวันที่สี่นี้นะคะลูก เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่อง ประโยชน์และโทษของเครื่องมือเครื่องใช้ ก่อนอื่นเลยนะคะลูก คุณครูก็จะพาไปดูประโยชน์ของเครื่องมือเครื่องใช้กันก่อนเลย เครื่องมือเครื่องใช้นะคะลูก ก็จะให้ประโยชน์กับเราเยอะมากๆเลย อย่างเช่นเครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้านใช่ไหมลูก ที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะลูกไม่ว่าจะเป็นไม้กวาด ไม้ถูพื้น หรือไม้กวาดหยักไย่ หรืออุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายนะคะลูก สิ่งเหล่านี้นะคะก็จะทำให้บ้านของเรานั้นสะอาด และน่าอยู่มากๆเลยค่ะ ส่วนเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำสวนนั้น ก็มีประโยชน์เช่นกันค่ะลูก อย่างเช่น ถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเราอยากปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ในการทำสวน เช่น จอบ เสียม เป็นต้น ก็จะทำให้เกิดความสะดวกในการปลูกต้นไม้ หรือแม้แต่เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ของเราอยากซ่อมแซมบ้าน ก็ต้องมีอุปกรณ์หรือเครื่องมือเครื่องใช้ในการก่อสร้าง อย่างที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วมีอะไรบ้างลูก มีค้อน ตะปู แปรงทาสีบ้าน หรืออื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ของเราอยากทาสีบ้าน แต่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ของเราไม่มีแปรงทาสีบ้านนะลูก จะทาได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะลูก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ทุกชนิดถึงมีประโยชน์มากๆเลย และนอกจากเครื่องมือเครื่องใช้จะมีประโยชน์แก่เราแล้วนะคะลูก ถ้าหากเราใช้ไม่ถูกต้องหรือไม่ถูกวิธี ก็อาจจะก่อให้เกิดโทษได้เช่นกันค่ะ เพราะเครื่องมือเครื่องใช้บางชนิดนั้นมีความแหลมคมใช่ไหมคะ ก็อาจจะก่อให้เกิดการบาดเจ็บได้นั่นเองค่ะลูก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้รู้จักประโยชน์และโทษของเครื่องมือเครื่องใช้ไปแล้ว ก็อย่าลืมทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะเด็กๆ สู้ๆค่ะ